คนโบราณเขามีสูตรมาอันนี้ไปวิจัยอยู่ที่ประเทศเขมร เขามองเห็นน้ำเต้ามีสองส่วนที่ผู้ชายมองเห็นเวลาเขาจะสวดมนต์ไหว้พระภาวนาผู้ชายจะไม่นึกถึงอะไรเท่าสรีระผู้หญิง ส่วนใดส่วนหนึ่งที่จับได้แม่นเลยคือหน้า ของเรามองเห็นผู้หญิงนะสองหน้าอกสาม ก้นหรือสะโพก สามตัวนี้แต่หน้าอยู่กับตัวผู้ชายแล้วนะผู้ชายมองเห็นผู้หญิงแล้วนะเลยไม่นับตัดส่วนที่สองออกคือหน้าอกและสะโพก เพราะความคิดของผู้ชายเขาคิดแค่เรื่องนั้น จริงหรือเปล่า อ่า เชื่อเถอะเขามารักพวกเราเขาไม่ได้รักที่ไหนดอก <laughs> ใครใหญ่กว่าคนนั้นก็ชนะไป <laughs> ใช่ไหมอ่า ใครใหญ่กว่าก็สวยแหละมันเลยเกิดศัลยกรรมขึ้นมาเต็มบ้านเต็มเมืองไงใครทำจมูกอย่างนั้นได้ใครทำปากแบบนี้ได้ก็ได้ไปเลยลักษณะเช่นนี้ตัวศีลตัวเดียวดังนั้นพอเวลาเราจะไปกินน้ำเต้าเนี่ยนะคะเราจะไปกินไอ้ลูกเนี่ยมันจะคิดคนจะคิดดังนั้นคนที่ถือพระเวทเนี่ยเขาจึงต้องไม่ให้มีสิ่งเหล่านี้มาปนกับข้อวัดปฏิบัติของเขาเพื่อไม่ให้ไปคิดถึงเรื่องนั้นเพราะการบริกรรมคาถาที่เกิดอานุภาพจริงๆจะต้อง ไม่มีเรื่องกาม มันจะเกิดความศักดิ์สิทธิ์แล้วพูดอะไรเป็นไปตามปากเจ้าของมันจึงเลยเกิดมโนมยิทธิคือฤทธิ์ทางใจขอฝนได้ฝนขอโชคได้โชคขอลาภได้ลาภแต่คนที่มีเขาจะไม่ขออะไรแบบนั้นนะคะเขาจะมีเรื่องที่เขาจะต้องทำดังนั้น แล้วคนที่หลับตาเอาหวยหนึ่งแหละผิดศีลแหละเนาะ สองไอ้เจ้าเป็นนะเบิ้งเวลาเราโมโจละแล้วก็มันก็ทอกโจแล้วมันก็ง้อยมันก็โมจีมันก็ว่าวจีเราจึงแอเลกนอละเออเราจึงแอเลกแล้วอะไรจะเป็นมโนมยิทธิ ศีลมันผิดตัวแรกแล้วไงคะใช่ไหมอ่าเพราะฤทธิ์ที่มันจะเกิดจากการรู้เห็นได้มันจะมาจากศีลตัวแรกเท่านั้น นะคะมันจึงจะเป็นไปในรูปแบบต่างๆได้ที่เราต้องการที่เขาเรียกว่าพลังเหนือมนุษย์ ความคิดบางอย่างความรู้บางอย่างหรือคนนี้มันจะเป็นไปแบบนั้นแบบนี้ที่เขาจะรู้ได้มันเกิดมาจากฤทธิ์และญาณตัวนี้ถ้าฝึกปฏิบัติเรื่องสมาธิไปอีกมันก็จะเกิดอีกตัวหนึ่งไปลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นนะคะปัญญาจึงถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญท้ายที่สุดนี้ conclusions Are you can see in the feedback to the wisdom? Are you understand is wisdom I presentation to you today morning? Are you understand? No. Why no?
I said to you in the morning to now here. Why you say no? Oh my God. โอ้อายะเอ้ยชอยเนอะ <laughs> เออสรุปแล้วปัญญามีความสำคัญกับทุกท่านหรือไม่ พูดดังๆปัญญามีความสำคัญกับทุกท่านหรือไม่ ปัญญาตามที่พูดมานี้สร้างมูลค่าให้ท่านได้จริงหรือไม่ ถ้าคนมีปัญญาก่อนพูดก่อนคิดก่อนทำเขาจะมีกระบวนการวิเคราะห์จริงหรือไม่ ถ้าคนพูดก่อนคิดแสดงถึงเป็นการมีปัญญาหรือไม่ ถ้าคนทำก่อนคิดจะแสดงถึงกระบวนการของคนมีปัญญาหรือไม่ ผู้มีปัญญาไม่จำเป็นต้องคิดวิเคราะห์จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ จริง เฮ้ยนั่งกดโทรศัพท์อยู่นั่นล่ะ เลยโอ้โหอีหยังกับเขานะนี่ท่านนี้เขาตอบได้เมิดเนี่ยโป๊ะเอาผู้หญิงปรบมือผู้ชายฝั่งทางนี้หน่อยโอ้ยเขาเก่งสิตายเขาบอกว่าไม่ไม่เพราะอะไรที่ข้าพเจ้าพูดนำเรียนท่านไปเมื่อตะกี้ว่าคนมีปัญญาอ่านออกเขียนได้แต่ถ้าเขาวิเคราะห์ไม่เป็นถือว่าเป็นคนไม่มีปัญญา เพราะคนเราอ่านออกเขียนได้หมด แต่ไม่สามารถเอาไปสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้จะเรียกว่าเป็นปัญญาได้หรือไม่ ไม่ เพราะรู้เนี่ยไปอ่านหนังสือเยอะๆก็รู้ไปดูหนังละครเยอะๆก็รู้เหมือนเราไปดูหนังแดจังกึมดูตั้งแต่ต้นเรื่องจนท้ายเรื่องทุกคนพูดได้เหมือนกันหมด